สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เรามาทำแบบฝึกเสริมประสบการณ์ทักษะภาษาไทยกันนะคะ มาดูแบบฝึกหัดหน้าที่หกกันค่ะ นะคะ จุดประสงค์ก็คือให้เด็กเนี่ยรู้จักสังเกตพยัญชนะกับคำนะคะเชื่อมโยงกับภาพ เอาเรามาดูกันเลยค่ะ นะคะกิจกรรมทบทวนนะคะ กากบาททับคำที่ออกเสียงแตกต่างจากพยัญชนะที่กำหนดให้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ กอไก่กอนะคะเอาเด็กๆดูภาพเลยค่ะ กา กบ แก้ว แมว เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่า ภาพไหน ที่แตกต่างจากตัวที่กำหนดให้คะ เด็กๆดูนะคะสังเกตเลยค่ะเจอหรือยังคะ เจอแล้วเด็กๆกาเลยค่ะแมวใช่ไหมคะ อ่ากากบาทเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ขอไข่ขอ เด็กๆดูนะคะว่ามีภาพอะไรบ้าง นะคะที่แตกต่างจากพยัญชนะที่กำหนดให้นะคะ ภาพตา ขา แขน เข่า อ่าเด็กๆสังเกตหรือยังคะ ภาพไหนที่แตกต่างจาก พยัญชนะที่กำหนดให้ เจอแล้วใช่ไหมคะ อ่าภาพตาใช่ไหมคะ กากบาทเลยค่ะ ต่อไปค่ะ กอควายกอนะคะเอามาดูภาพกันเลยค่ะ โค ข้าว ครู เคียว อ่าภาพไหนคะที่มีพยัญชนะแตกต่างจากตัวที่กำหนดให้ อ่าเจอแล้วใช่ไหมคะ ข้าวค่ะ เด็กๆกากบาทเลยค่ะ อ่าต่อไปนะคะ งองูงอ อ่าเด็กๆดูภาพเลยค่ะ เงาะ งวง ปาก งอบอ่าภาพไหนคะ ที่มีพยัญชนะแตกต่างจาก ที่กำหนดให้ อ่าก็คือภาพปากใช่ไหมคะ อ่าเด็กๆกากบาทเลยค่ะ ต่อไปค่ะ จอจานจอ อ่านะคะ มาดูภาพเลยค่ะจิ้งจก จระเข้ จิงโจ้ ยีราฟ อ่าภาพไหนคะที่มีพยัญชนะแตกต่างจากที่กำหนดให้ อ่าเด็กๆสังเกตแล้วใช่ไหมคะเจอแล้วค่ะยีราฟใช่ไหมคะ อ่าใช่ค่ะกากบาทเลยค่ะ อ่าแบบฝึกหัดหน้าที่หกนี้ เด็กๆก็ทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมลูก นะคะ เด็กๆต้องสังเกตนะคะฝึกการสังเกตแล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะคะ เด็กๆจะได้จำได้ค่ะ เด็กๆคะเรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่เจ็ดกันนะคะ อ่า มี จุดประสงค์ก็คือให้เด็กเนี่ยรู้จักพยัญชนะชอชิงถึงชอเชอแล้วก็ฝึกทักษะการเขียนกันนะคะ อ่ามาดูกันเลยค่ะ ฝึกเขียนพยัญชนะ อ่านตามครูฝึกคัดเขียนพยัญชนะ จอชิง จอช้าง ซอโซ่ จอเชอเสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีภาพกันนะคะ เอามาดูกันเลยค่ะ อ่า ชอชิง ชออีงอชิงชิงเอกชิง นะคะ เอาเด็กๆดูจอชิงนะคะ เด็กๆจับดินสอประมาณนี้นะคะ อ่าเด็กๆก็ฝึกเขียน นะคะจอชิงคุณครูเขียนให้ดูก่อนนะคะ อ่า ทีนี้ ตัวที่เหลือเด็กๆก็เขียนเองนะคะ อ่าเขียนไปจนเสร็จเลยค่ะ ต่อไปชอช้างอ่าชออางอช้างช้างตัวช้าง นะคะ เด็กๆก็ ฝึกเขียนเลยค่ะตามรอยประนะคะชอช้างจับดินสอประมาณนี้นะคะ อ่าเขียนช้างอย่าลืมเขียนข้างบนด้วยนะคะ คำว่าช้าง อ่า เด็กๆเขียนไปทุกตัวเลยค่ะ นะคะเด็กๆเขียนเองนะคะอย่าลืมเขียนคำว่าช้างข้างบนนี้ด้วยนะคะ อ่าต่อไป โซโซ่ค่ะ โซโอโซโซเอกโซนะคะโซโซ เด็กๆม้วนหัวนะคะ อ่าหัวหยักๆค่ะเขียนช้าๆนะคะ อ่าที่เหลือเด็กๆเขียนเองนะคะ ฝึกเขียนเองไปจนครบทุกตัวเลยค่ะ อ่า ต่อไป จอชื่อนะคะเขียนข้างบนด้วยนะคะจอเออชื่อนะคะ อ่าคุณครูเขียนให้เด็กๆดู ก่อนนะคะม้วนหัวช้าๆลากช้าๆค่ะจับดินสอประมาณนี้นะคะเด็กๆลากช้าๆค่ะ อ่าที่เหลือเด็กๆฝึกเขียนเองนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆอ่าเมื่อเด็กๆอ่านและก็เขียนตามรอยประเสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมระบายสีภาพด้วยนะคะ อ่าระบายสีภาพสวยๆเลยค่ะ อ่าคุณครูหวังว่าเด็กๆทุกคนต้องตั้งใจใช่ไหมคะ อ่าตั้งใจระบายสีตั้งใจฝึกเขียนแล้วก็อ่านบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้จำได้ค่ะ นะคะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ อ่าแล้วเราก็เจอกันตอนเปิด อ่าเรียนตอนที่เด็กๆมาเรียนที่โรงเรียนนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะเด็กๆ